เอาคลิปนี้พามากินเฝอแซ่บอยู่หลัก21เนาะ ร้านอยู่จุดสี่แยกอีหลีหั้น คนหลายโพดเนาะจอดรถก็บ่ได้ มากินร้านนี้เอา ร้านนี้ก็แซ่บคือกันเนาะมีแหนมเนืองพร้อมร้านนี้ เพิ่นขายแหนมเนือง สบายดีอันนี้ขายสุดเท่าใดแหนมเนือง
ชุดน้อย50ชุดกลาง120,000 ใหญ่230,000
เออ โอเค แหนมเนืองร้านนี้เนาะแม่บุญล้อมแหนมเนืองหมูยอ เบอร์โทรนี่โทรสั่งก็ได้เดะสมมุติเราเดินทางมาแต่ ในเมืองบ่สิออกไปเนาะต่างแขวง สิซื้อเป็น ใส่ถุงเมือหั้นนะโทรมาสั่งแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดให้ได้ มากินเฝอก่อน ก่อนเดินทางไปลองซานเนาะ สำพ้อว่าบ่เห็นผู้หนึ่ง สำพ้อว่าบ่เห็นผู้หนึ่ง <laughs> คิดว่า รถเป็นหยังคือดังตี๊ดตี๊ด
กรรมตาม
เออคิดว่าเขามาตำ โอ้ผมหยงเนาะ
เป็นหยัง
ผู้นี้ว่าสิกินเฝอฮะ
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เฮ็ดเองเด้อ
เราล็อกแล้วเด้ล็อกแล้วก็ เปิดประตูมันก็ดัง ซ้ำพิงกี้ดังตอนนั้นแหละ
นี่
ผู้ใดกินข้าวเปียก บี้วะ
โทษ
เฝอเฝอเฝอ
ผู้ได้มีผักกาดเอาไปเอาเอง เออลูกไปเอาผักกาดไปลูกไป
อันนี้ข้าวเปียก ผักไปเอาเองเพิ่นว่าเออ ไปเอาให้แหน่ นี่ กินเฝออีกแล้วเฝอแซ่บหลัก21โอ้ อยากว่าสูสีกับเฝอต้นตาลเดะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไป กินเนาะพาไปรีวิวเฝอต้นตาลใหม่เพราะว่าเป็นร้านเฝอที่ว่า รสชาติแซ่บ อยู่แถวอันน่ะ บ้านอิหยังก็เอิ้นบ้านสบคำ แถวโนนสว่างเนาะแถวตลาดหัวขัวนะ เฝอต้นตาลถือว่ามาอันดับหนึ่งได้แท้นะ คนจะเต็มร้านแต่ว่าร้านนี้ ตอนสายเนาะตอนเที่ยงเรามาคนจะมากินหลาย อันนี้เป็นมื้อวันเสาร์แหน่ตอนเช้า คนบ่ค่อยกายมา ข้าวเปียกเป็นแนวใดบิ โอ้ข้าวเปียกก็เป็นตาแซ่บ คักอยู่เนาะเป็นตาแซ่บบ่ข้าวเปียกนี่ เขาเจ้าขาย ประเภทอันน่ะลาบแกงพร้อมเด้อนี่ มีลาบแกงแล้วก็ประเภทปิ้งพร้อมนะ นอกจากแหนมเนืองนอกจากกัน เฝอข้าวเปียกนี่ก็ข้าวผัดข้าวขาหมูก็มีเนาะปลาจุ่ม มีหลายแนวอยู่ ก็ผักนี่โอเคนะ ใส่ผัก ต้องเป็นผักกับเนาะ ใส่มะนาวหน่อยหนึ่งปรุง
ปรุงได้ไหมมันบ่แซ่บบ่ปรุงเนาะ
มะนาวมะเผ็ดใส่ซอส ต้องปรุงนะกินเฝอบ่ปรุงมันก็ บ่ได้รสชาติที่ต้องการเนาะ บ่มักซอสสีแดงเพิ่มสีสัน
มันบ่เค็มนะ จาง
นะพริกพริกพริก ใครมักหยังก็ใส่เนาะซีอิ๊วน้ำปลานี่ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง คุยกะปิเนาะเผ็ดคุยกะปิกินกับหอมนี่ เข้ากัน
เออมาซื้อละ เอาอันมักนาวไปลูก
ใส่เผ็ดบ่พี่
บ่ปรุงเลยคนนั้นนะ
ใส่หน่อยหนึ่งบ่
แอน อันนี้ก็บ่ปรุงเลยจังได
<laughs> ดาบี้มักเผ็ดเด้อดาบี้เนาะ เห็นมื้อก่อนดาบี้ใส่ว่าเผ็ด
มันไม่ปรุงว่าแซ่บ เอาเถอะ
ใส่ต้องใส่นะ คันบ่ใส่มันก็ขาด รสชาติแนวใดแนวหนึ่งไป
เอามาเผ็ดมาให้แม่กับกะปิกับหอม
โอ้หน้าตาเป็นตาแซ่บ
เพื่อนมาเผ็ดบ่มีโอ้โหกองหอม
กินแล้วกินเฟอแล้วโอ้ เราปานก็มากินได้นี่ เถ้าแก่จีน อิ่มบ่ลูก อ่ะจักหน่อยเราสั่งอันนั้นเนาะสั่งแหนมเนือง ใส่ถุงมากิน เด้แหนมเนืองเขาเจ้าก็ คนมาซื้อดีเด้ ไป โอ้รถขนาดจอดตันเขาเจ้าอยู่หั่นวะ นี่รถดามจีนนี่ยังรุ่นนี้ ใครก็รุ่นนั้นพอยาไพ่ กินกระส่วนรุ่นเก่าก็ย่างมันแต่ว่ามันกว้าง
อ้าวมันคือเขียว
สิไปซื้อเมลอนก่อน
เมลอนจริงด้วย
มันจังเคี้ยว เห็นเป็นขายหมากแตงเมลอน มาแวะซื้อก่อน โอ้ เป็นตาแซ่บแท้สุกแล้ววะ
สุกแล้ว
ปลูกอยู่ไสนี่
บ้านดอนหนองโพ
อ๋อขอชิมก่อน
ปากเงิมพู้นแหละ
ຫວານຂະໜາດ. ໜ່ວຍເທົ່າໃດ?
โลละ35,000
มานี่มันจะลง
สูงสุดละ2 โล 9 2 โล 8 ໜ່ວຍລະໂລປາຍກໍມີ
ໜ່ວຍໃດສຸກໆແບບນີ້?
ມາເລືອກໄໝ?
เราเป็นคนปลูกเราฮู้เอา
<laughs> ນີ້ຫວານຂະໜາດ. ໂອ້ ໂອ້ ແບບນັ້ນວະຮະ?
ໂອ້ ແມ່ນ
ຊິມຫຼາຍແບບ. ຫວານບໍ່?
ເອົາແບບໃດເຈົ້າ? ເອົາແບບນີ້ກັບແບບນັ້ນ.
ແບບນີ້ຫວານດີ.
ເອົາແບບນີ້ກໍໄດ້ ແບບນີ້ກໍໄດ້.
ໜ່ວຍດຽວພໍຫວາ?
ໄດ້ສອງໜ່ວຍລະ.
<laughs>
ມັນແຊບເດ້.
3 ໂລພຸ້ນຫວາ?
ໂລ 9 ຂີດ ໜ່ວຍ
ໂລ 9. ພໍດີແດດຕອນທ່ຽງເລີຍນີ້ ລົດໄກໄປໄກມາ ເຂົາເຈົ້າກໍມາແວ່ຊື້ເນາະ. ເຮົາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປາດໃຫ້ໜ່ວຍໜຶ່ງ ຊິກິນໄປໃນລົດເລີຍນີ້. ຫວານດີຂະໜາດເລີຍ. ມັນມີສອງແບບນະ ສອງສາຍພັນ. ເອົາອີກ <laughs> ແກ່ຄືກັນນີ້ ເຫຼືອງໆນະ. ເບິ່ງລາວປາດນະ ຂອງຂ້ອຍວະຫະ? ໂອ້ ໂອ້ ປາດເປືອກອອກກ່ອນຊັ້ນຫວາ?
ລາຄາຄືກັນໝົດຫວາ?
ກຳລັງຊິແຊງວ່າຜູ້ເຫັນເຈົ້າເປີດ.
ແມ່ນ.
<laughs> ຂ້ອຍກໍກາຍແລ້ວ ກາຍແລ້ວກັບມາ.
ເອົາ ຄັນເປີດແຕ່ກໍບໍ່ແມ່ນໄປແມ່ແລ້ວເຈົ້າເນາະ.
5 ໂລເຄິ່ງ.
ເອົາໄໝ ເອົາໄໝ.
ເຫຼືອງກໍ
ມັນຈະກິນກັບຜັກ ມັນບໍ່ ຜັກມັນຈະກອບ.
ແມ່ນ ໂຕ
ອັນນີ້ມັນພັນນົມ.
ເອີ ໂຕນັ້ນຕະກີ້ກໍຄືໂຕນີ້ມັນພັນກອບ.
ໂອ້ ໂຕນີ້ມັນນົມ
ໂຕນີ້ຫວານມັນຫວາ? ແບບນັ້ນ ແບບນັ້ນບໍ່ຫວານມັນຫວາ?
ຫວານ.
ຫວານຄືກັນຫວາ?
ຫວານກອບ ໂຕນີ້ຫວານນຸ້ມ.
ໂອ້ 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 ບໍ່ ເພາະວ່າຊີມເມື່ອກີ້ຄືວ່າບໍ່ຫວານຊັ້ນດອກ.
ຫວານ ຫວານ ຫວານຄົນລະແບບ ຂ້ອຍກໍຊີມຄືກັນ.
ແມ່ນນະ?
ເອີ ຂ້ອຍຫຍ້ຳແລ້ວຂ້ອຍກໍຊີມເບິ່ງຄືກັນ.
ເອີ
192.
5 โลเพิ่ม โลจะไม่แพง
เลข 3 อะไรกัน
ค่ะ
โอ้บ่ได้ถือบ่วงมาเนาะ <laughs> ขูดในมันออก
อันนี้เป็น
ขูดแกนมันออก
โบ
เนี่ยเจะสิไปปลูกวะเพียง เจะสิไปปลูกวะนี่ขอแกนน้ำเล่านี่
เอ๊ะเอาไป
เอาซื้ออีกหน่วยนึงเลย
ตั้ง
ไปนั่งกินในรถเนาะหวานดีขนาดซีมมากินนี่
เมื่อกี้นี่ของเราเท่าไหร่ละบัดนี้ลืมด้วยบัดนี้
5 โลครึ่งคือกัน
โอ้เลยเตียงใหญ่เลย
อ๋อของเราหาเครื่องนี้นะของเจ้าของนี่นะ
คือว่า3 โลจะกินบอก
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง3 โลครึ่ง
อาซิมเบิ่ง
เอามาเลือกให้เราดู
มา
มันสิหวานคือข่อยจะซิมบ่
หวานคือตัวซีมบ่นี่
เลือก
บ่ตัวกันบ่
โอเคแค่เลยเหรอ อันนี้ของ
หวานหวาน
ใส่น้ำก้อนแช่เย็นเข้าไปจังแช่จังกินจังแซ่บ
แล้ว
เจ้าเอาน้ำก้อนใส่เพิ่นก็ได้
ใจเย็น
และ
ตัวนี้สั่งตั้งหาก
คักอยู่บ่
เพียง
คักอยู่บ่
เอาไปปั่นเพียง
บ่ได้สั่ง
เนาะ
จังว่าอะไรแต่เมื่อนี้คักบ่จังว่าเท่ดีบ่
เออ สิปาดด้วยบ่
บ่บ่
เออได้
สร้างเลย
บ่มาปาดอยู่เฮือน
นี่ปัด
อันนี้กินอยู่นี่ล่ะ
2 โล
ได้2 โลให้
เป็นโยนเท่าไหร่ก็
2 โลกับ3 โล
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่ง 5 โลครึ่ง
โล อารมณ์ดีขนาดนี้มันคนจะยังนอน
หวานเลย ตัวนี้หวานนุ่มปะตัวนั้นหวานกรอบปะ
แต่คนกินแล้วเขาปกติตัวนั้นยาก
192,000
192,000เอาแสนเก้าร้อยจะบอก
ฮะ
190,000
ได้
จะปลูกอ่ะหรือจะไปหับมา
ของข่อยปลูกเองอยู่ดอนวังโพ ลงกระดึมวังโพนี่นะเขาทั้งบ้านบักนาว
อยู่ใส่ ทั้งบ้านของหน้าวะอืม
สมพรจะไปอยู่ไหน
อืมอืม
แต่เด้อสมพง
โอ้จะไปเห็นสวนมันเลยเนาะ
เออ
คือสิ่งใหญ่ขนาด
ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่สิอยากเสียหายแน่เพราะว่ามัน
วะ
มีแต่ฝนตกหลายเดือนนี่นะ
ฝนตกเราบ่อยากได้บอก
อืม
เออปลูกแล้วบ่อยากได้มันเขามันเป็นเชื้อราส่วนหลาย
เอาจะใส่น้ำก้อนระวังว่าน้ำก้อนเป็นเลยวะ
เอาบ่น้ำก่อนน่ะ
ได้ละบ่ใส่
เออ
บ่
ก็ได้เพราะวันนี้รถ
แล้วว่าได้ ใจเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจ
แต่เด้อคือกัน
เออขอบใจคือกัน
แล้วขึ้นรถแล้ว นะ เฮามาจอดมีคนมาจอดนำสองคันเลยนี่ <laughs> สิไปพี่ได้มากี่ไกลมากเลยไกลไปเลยกะเลี้ยวรถกลับมา ตอนนี้มาฮอดบ้านไฮ อันนี้ตลาดสดบ้านไฮ ໃກ້ແລ້ວນີ້ ໃກ້ ໂອ້ ມີຮ້ານອາຫານໃຫຍ່ເດ້ນີ້. ໃຜຢາກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳມາແວ່ນີ້ເລີຍເນາະ ຮ້ານເຝີ ຮ້ານອາຫານຕາມສັ່ງ ກ້ອຍປານ້ຳຂອງ. ໂອ້ ຢາກກິນເດ້ເນາະ ກ້ອຍປານ້ຳຂອງ. ອັນນີ້ເປັນຂົວຂ້າມນ້ຳງື່ມ ຢູ່ທີ່ບ້ານໄຮ່. ຂົວຂ້າມນ້ຳງື່ມນີ້ ຢູ່ທ່າກົກໄຮກໍມີ ຖ້າວ່າເຮົາລັດໄປທາງອັນນ້ຳປ່ຽນ ຍໍລະປາ ຈະມີຂົວໜຶ່ງເນາະ. ຖ້າວ່າໃຜເຄີຍເບິ່ງຄລິບຂອງໂທຣີເກົ່າໆຫັ້ນ ຈະເຫັນ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດເປັນໂນນໆຂຶ້ນດອກຂົວນີ້ ແມ່ນບໍ່? ຈື່ບໍ່?
ສູງ
ເອີ ສູງໂກ່ງຂຶ້ນ. ແຕ່ວ່າຈຸດບ້ານໄຮ່ນີ້ຊື່ໄປເລີຍ. ນ້ຳຫຼາຍບໍ່ຊ່ວງນີ້?
ຫຼາຍຢູ່ເດ້.
ນ້ຳກໍຂຶ້ນຫຼາຍຢູ່ຊ່ວງລະດູຝົນ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ຖ້ວມຄືປີກາຍ. ປີກາຍມາກັບເທຣູ ຖ້າວ່າໃຜເຄີຍເບິ່ງ ເທຣູຄົນຍີ່ປຸ່ນນະ ຖືກຕອນນ້ຳຖ້ວມ. ມີດ່ານບໍ່ມື້ນີ້? ແຖວນີ້ກໍເປັນທາງເກົ່າຄືກັນເນາະ ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຈະປັບປຸງໃນອະນາຄົດ. ຍັງບໍ່ທັນຮອດຈຸດເຊື່ອມຕໍ່ ຈຸດສິ້ນສຸດ ຈຸດເລີ່ມຕົ້ນຂອງທາງໃໝ່ຍັງບໍ່ທັນຮອດເນາະ ກິໂລແມັດ 71. ໄປອີກຈັກໜ່ອຍຂ້າງໜ້າ. ໂອ້ ຂຸມຫຼາຍແທ້. ເບິ່ງຂາຍໝາກສາລີຖົ່ວດິນຫວາ ຮ້ານນີ້ ຮ້ານປະຈຳເຮົານີ້. ສົງໄສມີດ່ານນະ ລົດຫຼາຍໆນີ້. ມີຢູ່ໃດ ເບິ່ງ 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 ມີຫຍັງ ແວະເບິ່ງກ່ອນເດີ. ຮ້ານປະຈຳນີ້ເນາະ ຊື້ໝາກສາລີ ສາລີຕົ້ມ. ໂອ້ ໝາກຕອງໃຫຍ່ ຖົ່ວດິນນີ້ເດ້ ມີເດ້.
สลีถุงหนึ่ง ถั่วดินถุงหนึ่งหมักตองเอาบ่
ขาวว่าเหลือง ที่ขาวจ้ะ มันมีขาวมีเหลือง
สลี เอาเหลือง
เหลือง
จะบ่กินบ่
เอาซีรีส์ซีรีส์ข้าว
เอาขาวถุงหนึ่งสนะเอาเหลืองถุงหนึ่ง สลี
อันนี้15
โอ้ยเหี้ย
ไป
แสงมันพอ
เออ
แสงงามมันดีเนาะได้กล่องของ iPhone
นี่เอาไว้กระเป๋าเนี่ยลูกเขาเรียกเขาเอา
ซื้อมาต้มนี่ก็ได้นี่เนาะหมกแตงก็มีด้วยนี่หมักแตงวะนี่
หมดแรง
ไม่ใช่
หมักแตง
ค่ะ
มากับไก่เอาไว้เลย
เป็นเท่าไหร่
เอายังไงก่อนอันนี้ยัง
สลีขาวหนึ่ง
อันนั้นหนึ่ง
สลีกับถั่วดินหนึ่ง
ที่ดี50
50หมักตองก็มี ตำคือสิคักเนาะหมักตองนี่ ข้างหน้ามีด่านนี่ ด่านมวยด่านกลัวมิตรภาพเลย ด่านตำรวจ มา โอ้ มันยังร้อนๆอยู่อ่ะ พูดนะ โอ้หอมหอมหอม สลีเหลืองมันสิหอมหวาน ตากมันเย็นก่อนจักหน่อย
เรื่องดีเนาะ
ใกล้ด่านก่อนเนาะ ถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งก่อน